กรณีของการแบ่งกระทรวงกันเนี่ยนะคะ อย่างที่ได้กล่าวไปว่าภูมิใจไทยนั้นต้องการที่จะดูแลกระทรวงด้านเศรษฐกิจทั้งหมด โดยเฉพาะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งก่อนหน้านี้ที่มีข่าวว่าผู้กองธรรมนัสเนี่ยต้องการที่จะเข้ามาดูแลสานต่อกระทรวงเกษตรต่อไปเนี่ยนะคะ แต่ว่าทางภูมิใจไทยต้องการให้ภาพแล้วก็นโยบายในการเดินหน้าของกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจเนี่ยเป็นทีมเดียวกันทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้ผลักดันเรื่องการแก้ไขปัญหาราคาผลผลิตทางการเกษตร และก็สินค้าทางการเกษตรได้ง่ายขึ้นนะคะ อยากจะดูแลตรงนี้แบบเบ็ดเสร็จ เพราะว่ากระทรวงนี้มันมีผลต่อการสร้างผลงานให้เห็นเป็นรูปธรรมกับประชาชนที่ต้องการจะให้รัฐบาลแล้วก็พรรคการเมืองต่างๆที่มีโอกาสในการบริหารเนี่ยได้เข้ามาแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนนะคะ รวมถึงเรื่องของกระทรวงด้านความมั่นคง อันนี้ค่อนข้างชัดเจนกรณีกระทรวงความมั่นคงนะคะ เพราะว่า ภาพลักษณ์ของเพื่อไทยไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์อย่างเดียว กรณีของชายแดนไทยกัมพูชา แล้วก็กรณีของ คุณอุ๊งอิ๊งจากพรรคเพื่อไทยก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะเนี่ยแหละมันก็เลยเป็นภาพที่ทำให้หลายคนก็อาจจะมีความกังวลว่าถ้าเพื่อไทยมาร่วมกับภูมิใจไทยแล้วเนี่ยโอ้โหถ้ามาดูแลกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงจะส่งผลอะไรหรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงภูมิใจไทยจะดูแลเองทั้งหมดนะคะกระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยกระทรวงการต่างประเทศเพราะว่าอย่างที่ได้กล่าวไปว่าอย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ถูกครหานะแล้วก็มีภาพลักษณ์ที่ไม่ดีกับเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชาในช่วงที่ผ่านมาด้วยนะคะเพราะแล้วถ้าหากว่าให้พรรคเพื่อไทยมาดูแลเนี่ยก็จะถูกส่งผลต่อภาพลักษณ์ ความไม่เชื่อมั่นของรัฐบาลอนุทิน2แน่นอนเพราะว่า หนึ่งในปัจจัยที่คนเลือกพรรคภูมิใจไทยมากขนาดนี้ก็เป็นเรื่องของความมีเรื่องของความมั่นคงอยู่ในนั้นด้วยนะคะแล้วก็ความชัดเจนของคุณอนุทินการแสดงออกในช่วงสถานการณ์ความไม่สงบในเรื่องของชายแดนที่ผ่านมาทำให้คนรู้สึกว่าเชื่อมั่นมั่นใจแล้วก็เลือกคุณอนุทินเข้ามาเพราะฉะนั้นเมื่อคุณอนุทินจับมือกับเพื่อไทยแล้วเนี่ยก็ต้องพยายามที่จะไม่ให้เกิดข้อครหาตรงนี้เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ภูมิใจไทยก็อาจจะเข้าไปดูแลกระทรวงยุติธรรมเองด้วยนะคะเพราะว่าไม่ต้องการให้มีพรรคการเมืองไหนใช้กลไกทางการเมืองเข้ามาแทรกแซงคดีความต่างๆนะคะอันนี้กระแสข่าวว่าอย่างนั้นและรวมถึงเรื่องของการ ได้ทีมงานมืออาชีพคุณสุภจีสุธรรมพันธ์คุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสแล้วก็คุณศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วอันเนี้ยก็จะเป็นแกนหลักสำคัญนะคะที่จะทำให้ภาพลักษณ์ของภูมิใจไทยเนี่ยดีขึ้นแล้วมันก็ดีขึ้นจริงๆเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องในช่วงการเป็นรัฐบาล ชั่วคราวของคุณอนุทินนะคะ มาทำหน้าที่ตรงนี้ได้ประมาณ 3-4 เดือนแต่ด้วยสถานการณ์ต่างๆและฝีไม้ลายมือของทั้ง3คนก็ทำให้ทั้ง3คนเนี่ยช่วยชูให้ภาพลักษณ์ของภูมิใจไทยนั้นดีมากยิ่งขึ้นรวมถึงภูมิใจไทยเองเนี่ยนะคะก็ได้มีการอาจจะขอความร่วมมือไปยังพรรคร่วมไม่ให้ส่งบุคคลที่เป็นข้อกังขานะคะจะต้องบอกว่าอาจจะต้องบอกพรรคร่วมว่าเอาคนที่แบบ ไม่ใช่ว่าพอยื่นชื่อโยนขึ้นมาทางสังคมอ่ะโอ้โหจะถูกข้อครหานู่นนี่นั่นโน่นนะคะ <laughs> รวมถึงยังก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคำว่าโดนข้อครหาเนี่ยมันจะตีความไปถึงไหนเพราะว่าตอนที่จับมือกับเพื่อไทยเนี่ย มันก็เป็นแบบ ในโซเชียลนะก็บอกโอ้โห เดี๋ยวเราจะได้คุณสุริยะมาเป็นรัฐมนตรีอีกแล้วเหรอเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราจะได้คุณสมศักดิ์เทพสุทินมาเป็นรัฐมนตรีอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหสองคนนี้นี่เขาแบบไม่รู้ว่าเขามีเคล็ดลับอะไร เขาสามารถมาเป็นรัฐมนตรีได้ในทุกยุคทุกสมัยจริงๆนี่คือสิ่งที่คนแบบ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเข้าข่ายไหม <laughs> ไม่แน่ใจว่าเข้าข่ายที่บอกว่าถ้าหากว่าเอาคนนี้มาจะทำให้เกิดข้อครหาหรือเปล่าแต่ว่าในโซเชียลเนี่ยเขาก็แบบ นะ <laughs> เขาก็อึ้งเหมือนกันว่าโอ้นี่เรากำลังจะได้รัฐมนตรีสองคนนี้อีกแล้วเหรอแล้วก็ภาพ ยิ้มแฉ่งของ คุณสุริยะข้างหลังอะคุณเห็นไหม ยิ้มกว้างกว่าคุณอาจารย์เชนอีกนะเห็นไหม ยิ้มกว้างมากเห็นฟัน38ซี่เลยอ่ะมีกี่ซี่เนี่ยเห็นหมดเลยนะยิ้มกว้างมากๆกับการจับมือร่วมรัฐบาลกันในครั้งนี้เนี่ยนะคะขณะที่ความเคลื่อนไหวภายในพรรคภูมิใจไทยเองนะคะก็มีการจัดสรรตำแหน่งให้กับบุคคลที่ทำผลงานได้ดีในการเลือกตั้งที่ผ่านมาค่ะซึ่งผู้บริหารก็จะมีการคัดเลือกอะไรไปตามเหมาะสมแล้วก็ตามข่าวเนี่ยบอกว่าเบื้องลึกเบื้องหลังในเรื่องนี้เนี่ยนะคะเขาก็มีการจับตามองและไม่อยากให้มีภาพของการรวมตัวกันจัดตั้งกลุ่มต่างๆในพรรคนะคะเพราะพรรคภูมิใจไทยเนี่ยตอนนี้ที่เติบโตมากๆก็เพราะว่าโอ้โหมีกลุ่มมีก๊วนมีบ้านใหญ่บ้าน เนี่ยเข้ามารวมกันอยู่ในพรรคภูมิใจไทยค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะภูมิใจไทยก็ไม่อยากให้มีภาพลักษณ์ของการแบ่งกลุ่มแบ่งก้อนแล้วก็เกิดความแตกแยกกันในพรรคนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็พยายามที่จะไม่เปิดโอกาสให้มีการรวมตัวเพื่อจัดตั้งกลุ่มหรือว่าระดมสสเพื่อจะมาต่อรองเก้าอี้เพราะว่าในข่าวบอกว่าพรรคเนี่ยจับตามองตลอดว่าใครมีผลงานดีไม่ดีในการเลือกตั้งที่ผ่านมาทำงานมากน้อยแค่ไหนพรรคมีข้อมูลมาตลอดเพราะฉะนั้นถ้าหวังจะมารวมหัวรวมตัวกันและจะเอา กลุ่มก้อนมากดดันเนี่ยอันนี้เขาบอกไม่ได้ผลเพราะว่าจุดเด่นสำคัญของพรรคภูมิใจไทยก็คือเรื่องของความเป็นเอกภาพที่เป็นจุดแข็งและต้องการจะรักษาภาพตรงนี้เอาไว้สำหรับพรรคภูมิใจไทยด้วยนะคะ